อ้าวโอกาสนี้ พวกเราจะมาอบรมจิตอบรมใจมาทำความสงบกันสักครู่หนึ่ง การสวดมนต์ไหว้พระ ก็เป็นการกล่อมจิตกล่อมใจของเราในระดับหนึ่ง ที่จิตใจของเราผูกมัดอยู่กับเสียงที่เราสาธยายออกไป ให้ได้รับการกล่อมจิตกล่อมใจของเรา ให้มีความ เยือกเย็นหดตัวเข้ามาออกมาจากอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ในระดับหนึ่งแล้ว จากนี้ไปเราควรที่จะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ให้เข้าสู่ความสงบ เพราะชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายนั้น ถ้าหากแม้จิตหาความสงบไม่ได้แล้ว จิตหาหลักยึด ไม่ได้แล้วแม้ภายนอกเราจะมีความอุดมสมบูรณ์อย่างไรก็ตามเถอะ จิตใจนั้นก็มีแต่ความดิ้นรนหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา เพราะภายนอกสิ่งภายนอกนั้นไม่ ไม่สามารถที่ไปหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจของเราเองได้ สิ่งที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราเองได้อย่างหนักแน่นมั่นคงนั้นก็คือความสงบเพราะฉะนั้นความสงบนั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่พวกเราจะสัมผัสได้ด้วยการปฏิบัติของเราเอง พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะฉะนั้นความสงบที่เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาจากการอบรมจิตอบรมใจของเรานั่นเอง เราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตาม เราจะต้องให้ความสำคัญในบทบริกรรมว่าพุทโธจริงๆสิ่งอื่นนอกจากพุทโธแล้วจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามแม้จะเล็ดลอดเข้ามาสัมผัสภายในจิตในใจของเราเราจะไม่ให้ความสำคัญเราจะไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาทั้งนั้นทุกสิ่งทุกประการที่ออกนอกไปจากพุทโธแล้ว เราจะตั้งความรู้สึกลงไปในสิ่งเหล่านั้นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาเขาก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจถึงความดับหรือความไม่ดับของเขาเรา มุ่งเน้นอยู่ลงไปอยู่ที่คำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเท่านั้น เมื่อเราฝากเป็นฝากตายลงไปให้กับคำว่าพุทโธหรือให้ความสำคัญอยู่เฉพาะคำว่าพุทโธเท่านั้นจิตของเราก็อยู่กับคำว่าบริกรรมว่าพุทโธได้อย่างแนบแน่นเมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านออกไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่อง จิตของเราจะไม่เนิ่นช้าก็จะอย่างเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริงเมื่อจิตที่อย่างเข้าสู่ความสงบนั่นแหละ เราจะเห็นชัดเจนถึงความ ถึงคำที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีชีวิตที่ผ่านมาของพวกเราเราจะสัมผัสอะไรสิ่งใดมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าชอบน่ารักน่าอะไรต่ออะไรต่างๆที่พวกเราตั้งความปรารถนาตั้งความยินดีในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จะมีคุณค่ามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามเมื่อจิตที่มีความสงบแล้วเราจะมีข้อเปรียบเทียบว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาเปรียบเทียบกับความสงบ มีสิ่งใดเสมอด้วยความสงบมีไหมเราจะเห็นชัดเจนนี่แหละเราจะได้ ยืนยันด้วยตัวของเราเองว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมีความสงบมีความสุขเสมอด้วยความสงบนี้ได้ เพราะฉะนั้นความสงบจะเกิดขึ้นมาในพวกเราท่านทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาจากการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยความมีสติคือระมัดระวังรักษาจิตให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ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 ไปเรื่อยไป เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจภาวนาทำความสงบกันต่อไปพากันตั้งใจ